สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับ ดูโชคลาภ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตามนะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และคลิปนี้ครับ สนับสนุนโดยขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออนะครับ ก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่มานำเสนอครับอิมมิวนีท็อป สองพัน และอาริเซีย ห้าพัน กระเทียมสกัดชนิดเม็ดเคลือบพิเศษ ปลดปล่อยสารออกฤทธิ์ที่ลำไส้เล็กดูดซึมอะลาซินได้ดี ซึ่งการดูดซึมที่ดีทำให้เรียกว่าไม่ต้องกังวลเรื่องกลิ่นนะ ทานกระเทียมเนี่ยหลายท่านอาจจะกังวลเรื่องกลิ่น ซึ่งรับรองว่าไม่มีกลิ่นเลยนะครับ ก็แล้วก็กระเทียมเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีนะครับ สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียเชื้อราได้นะครับ มีฤทธิ์ขับพยาธินะครับ ลดปริมาณไขมันในเลือด ลดความดันโลหิตสูงนะ ต้านการจับตัวของเกล็ดเลือดนะครับ ทำให้ก็เรียกว่าระบบเลือดแข็งแรงนะครับ ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ดีมากๆ สมุนไพรหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ช่องทางการจำหน่ายครับ ขาวละออช็อป ลาซ่ามอช้อปปี้ เจดีเซ็นทรัล ขาวละออ add ไลน์เนี่ย add เข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ขาวละออเภสัช ขาวละออ ดอทคอม นะครับ เว็บไซต์อย่างเป็นทางการนะครับ ก็ ลองไปเลือกซื้อหาผลิตภัณฑ์มาใช้ดูนะครับ ก็ดีต่อสุขภาพแน่นอนนะครับ ขาวละออเลือกคุณภาพเลือกขาวละออนะครับ อ่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎราศีแม่ธาตุน้ำนะครับ อ่า แม่ธาตุน้ำสวยงาม ดาวพระจันทร์ดาวประจำตัวเป็นยังไง ไปอยู่เรือนพฤหัสอยู่ภพที่เก้านะ ก็ถือว่าเป็นภพที่ดี ตรีโกณถึงลัคนา วันที่สิบหกสิงหาเนี่ยเป็นวันอังคารนะ วันอังคารตีไว้ก่อนนะ วันอังคาร แม่ดาวอังคารอยู่เรือนลาภะซะด้วย <laughs> นะ แม่มันมีโชคมีลาภนะแบบนี้ดูลักษณะแบบนี้ถือว่าโอเคเลยนะ บริวารอายุเดชสี พฤหัสเป็นสีครับ พฤหัสเป็นสีและดาวประจำตัวก็คือดาวพระจันทร์ของท่านเนี่ย อยู่ในเรือนสี นี่ อยู่ในบ้านของพฤหัส และดาวพฤหัสก็เป็นเกษตร ฉะนั้นก็ถือว่าสวยงามนะ อ่ะคู่นี้จัดได้เลย พฤหัสจันทร์นะ นะ พฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมีย มิให้พักต้องเสียขันหมากมั่นนะ ความหมายคือเวลามันได้มันจะได้แบบง่ายๆ ได้แบบทางลัด นี่เป็นลักษณะนี้นะครับ พฤหัสจันทร์เป็นคู่ธาตุครับคู่ธาตุดินนะดาวธาตุดินสองดวงไปอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นราศีธาตุน้ำชาวลัคนาราศีกรกฎตัวท่านเองก็เป็นราศีธาตุน้ำอ่าเขาเรียกว่าดินดำน้ำชุ่มดินกับน้ำมันส่งเสริมกันนะถือว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะ ก็พฤหัสจันทร์ถือว่าสวยนะครับดาวอาทิตย์กุมลักษณ์ นะครับ วันอังคารอาทิตย์เป็นมนตรี แล้วอาทิตย์กุมลักษณ์ก็เป็นมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่นี่สวยงามนะครับอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์ก็คือดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุแปลว่าหลักทรัพย์ ลาภะคืออะไรโชคลาภแล้วดาวศุกร์ก็มาอยู่ถึง ตัวเองก็คือมาอยู่ที่ลัคนาราศีกรกฎฉะนั้น แบบนี้เขาเรียกว่าโชคลาภมาถึงตัวหลักทรัพย์ก็มาถึงตัวแล้วดาวศุกร์นั้นเมื่ออยู่ในราศีกรกฎจะได้ตำแหน่งราชาโชคโฉลกเฉลานี่ นี่ทั้งมหาจักรทั้งราชาโชคกุมลักษณ์นะแล้วอาทิตย์กับศุกร์ก็เป็นคู่อะไรคู่สมพลนะคู่สมพลมีกำลังส่งเสริมเสมอกันถือว่าดีมากๆนะครับคู่สมพล ทีนี้ดาวอาทิตย์เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะย้ายวันที่สิบเจ็ด นะฉะนั้นวันที่สิบหกเป็นไงเห็นไหมไต่เส้นแหละ ไอการที่ดาวกำลังจะย้ายเนี่ย ก่อนหนึ่งวันหลังหนึ่งวันเนี่ยเขาเรียกว่าดาวมีอาการครับ คือดาวมันขยับไง นะมันขยับในช่วงนั้น ช่วงเย็นวันที่สิบหก นะแล้วพอเขาย้ายวันที่สิบเจ็ดเขาย้ายเข้าราศีสิงห์ซึ่งเป็นบ้านเขาเองเป็นเกษตรเรียกว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวที่เดินดี เดินได้ตำแหน่งดีเพราะอยู่ที่ราศีกรกฎนั้นก็เป็น มหาจักร ย้ายเข้าราศีสิงห์บ้านตัวเองก็จะเป็น เกษตร แล้วดาวอาทิตย์นั้นคือดาวการเงินของท่านชาวลัคนาราศีกรกฎ นี่จังหวะเนี้ยราศีกรกฎถือว่ามี เรื่องเงินแล้วก็เรื่องโชคลาภ ในเดือนสิงหาคมนี้ค่อนข้างโดดเด่น นะครับคลิปดวงชะตาเดือนสิงหาก็ จัดทำไว้ให้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ท่านได้ ได้ดูกันนะครับก็กดเข้าไปดูได้นะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเค นะครับ ก็ติดตามกันได้ในภาพรวมของเดือนวันนี้เรามาว่าวันที่สิบหกก่อนนะวันที่สิบหกมีเลขอะไรสวยๆบ้างอะเลขห้าเลขหนึ่งเลขสองจันทร์คุรุสุริยาเลยเนี่ยสวยงามนะครับถือว่าสวยงามนะก็สามารถติดสอยห้อยตามกันได้ดาวศุกร์ก็ไม่ใช่ย่อย อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าดาวศุกร์ก็ไม่ใช่ย่อย เพราะดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนลาภะ ใช่ไหมดาวศุกร์คือดาวเจ้าเรือนลาภะดาวศุกร์คือ ราชาโชคอยู่ที่ลัคนาและดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำครับมาอยู่ที่ราศีกรกฎ ซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุน้ำสวยงาม อ่าเขาเรียกว่ามันถูกธาตุเรียกว่าธาตุดินธาตุน้ำให้โชค สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงเดือนสิงหาคมนะเพราะดาวพฤหัสดาวจันทร์เนี่ยธาตุดินเนี่ยในวันที่สิบหกเนี่ย ไปอยู่ในราศีธาตุน้ำเลย นะแล้วมันตรีโกณถึงไง เนี่ยตรีโกณถึงแปลว่ามันอยู่ในมุมที่ส่งเสริมช่วยเหลือกัน นะครับถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดี นะก็ถามว่าเลขไหนสวยๆก็ประมาณนี้แล้วก็ฝากเลข มฤตยูเนี่ยนะอ่ามฤตยูมันเรือนลาภะเนี่ยให้โชคนะดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์เนี่ย พักนี้จะมาบ่อยเพราะว่าเขาขยับเขยื้อนเคลื่อนกายนะเจ็ดปีจะย้ายครั้งหนึ่งเนี่ยเขาย้ายมาอยู่ที่ราศีพฤษภแล้วพบลาภะแล้ว งั้นเวลาโชคลาภเนี่ย เวลามีโชคลาภมันก็จะมีโชคลาภแบบที่เรียกว่า ระดับยิ่งใหญ่ ทีนี้โชคลาภมันจะมาถึงตัวท่านเมื่อไหร่มันก็ต้องดูที่ดาวศุกร์เพราะมฤตยูเขาไม่ได้ เขาเข้าบ้านดาวศุกร์เขาจะแสดงฤทธิ์แสดงเดชได้เขาต้องแสดงฤทธิ์แสดงเดชผ่านดาวศุกร์ดาวเจ้าบ้าน ทีนี้ตอนนี้ดาวเจ้าบ้านมาอยู่ตรงนี้ไงมันอยู่ที่ตัวท่านก็คือดาวพระศุกร์ซึ่งมีตำแหน่งดีเป็นราชาโชคครับไม่ต้องกลัว ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ เอาเรียกว่ามีโชคมีลาภดูดีดูเด่นเลยแหละสิบหกสิงหา ก็ตัวเลขประมาณนี้นะหนึ่ง สอง หก ห้านะสลับไปสลับกันมาอย่าลืมศูนย์นี่นะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีจริงๆแล้วก็อยากจะให้ดาวพุธอีกดวงด้วยนะมันจะเยอะเกินไปไหม นะ แต่ถามว่าดาวพุธเสียหายไหมไม่เสียหายไงเพราะดาวพุธมาอยู่ในเรือนการเงินของท่าน ใช่ไหมดาวพุธมาอยู่ในเรือนการเงินของท่านและมีตำแหน่งถึงสามตำแหน่ง มหาจักรอุจจวิราชราชาโชคนี่มหาจักรอุจจวิราชราชาโชคสามตำแหน่งเลยฉะนั้นดาวพุธเด่น และดาวพุธอยู่ในบ้านอาทิตย์อาทิตย์มาอยู่ที่ตัวท่านมันก็ถึงตัวท่านเช่นเดียวกัน นะเรียกว่ามีโชคดีในเรื่องของโชคลาภและการเงินสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเอาไว้ว่าทั้งเดือนด้วยซ้ำแต่โดยที่ว่าถามว่าแหมเราจะมีโชคลาภวันไหนดีในของเดือนเราก็เอาวันนี้สิถึงไหมสิบหกสิงหาเนี่ยนะก็สำหรับท่านที่แหมชอบนะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ คือ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ทำคลิปมาเนี่ยก็คือให้ท่านได้แบบเขาเรียกว่าอะไรถูกรางวัลให้มีกำลังใจนะให้มีความสนุกสนานของชีวิตนะไม่ได้ส่งเสริมให้ใครที่แบบคิดจะแบบรวยหรือตั้งตัวตั้งตนจากการเอ่อเสี่ยงโชคลาภนะครับ ต้องการให้เขาเรียกว่าเออมันมีความสนุกสนานได้คุยกับเพื่อนได้ถูกรางวัลถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นความสนุกสนานแบบไทยๆเรานี่แหละนะครับก็ประมาณนี้นะส่วนเลขก็ตามที่ให้ไปทีนี้ เรามาดู ดวงนิดนึงนะดวงของชาวลัคนาราศีกรกฎเอาเป็นว่าวันที่สิบหกมีโชคลาภครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎและทิศทางก็ดูดี นะ ดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการงาน นะต้อง ต้องต้องทำงานไว้ก่อนอย่าเพิ่งทิ้ง <laughs> อย่าเพิ่งทิ้งเรื่องงานไปลุยเรื่องเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภอย่างเดียว ดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการงานแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ นะปุตตะเนี่ยแปลว่าลงทุนเสี่ยงโชคนี่แหละนะอยู่ในภพลาภะไง เข้าใจไหมและดาวอังคารก็มีตำแหน่งเป็นราชาโชคแสดงว่าเรื่องเกี่ยวกับงานใหม่ๆสิ่งใหม่ๆกำลังเข้ามาหาลัคนาราศีกรกฎ นะคิดใหม่ทำใหม่เริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ชีวิตท่านเนี่ยจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทางที่ดี นะ และแบบพลิกผันบางคนเปลี่ยนน้อยบางคนเปลี่ยนมากเปลี่ยนมากเนี่ยก็คืออำนาจของมฤตยูเนี่ยเข้าเรือนลาภะ ทีนี้เปลี่ยนเปลี่ยนมากแล้วมันดีหรือไม่ดี ตรงนี้ต้องทำนายดีไว้ก่อนเพราะว่าเขาบ้านเขาบ้านดาวศุกร์ไง ดาวศุกร์เป็นดาวที่ดีทั้งสองเรือนของชาวลัคนาราศีกรกฎ เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุก็คือหลักทรัพย์ เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือโชคลาภงั้นมฤตยูเขาเข้ามาเขาก็ต้องแสดงผลออกมาในแนวโชคลาภครับเข้าใจไหมเพราะมฤตยูเนี่ยไม่มีบ้านของตัวเองไม่มีบ้านเรือนอาศัยอยู่ นะครับต้องถือว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะเรื่องงานเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูก็ดูดีดาวพฤหัส นะเนี่ยดาวพฤหัสเป็นสีของวันนะแล้วก็เป็นเกษตรแบบนี้ถือว่าใช้ได้นะครับก็สบายใจได้เอาเป็นว่าเดือนสิงหาคมภาพรวมเนี่ยดูดีอยู่แล้วไปติดตามคลิปได้แล้วก็เฉพาะวันที่สิบหกสิงหานี่ก็ถือว่าโอเคเลยทีนี้เคล็ดลับ นะเสริมเข้าไป นะ เคล็ดลับอย่างแรกเลยก็คือ นะเลขที่ จากดวงดาวที่ผมดูให้แล้วเนี่ย ท่านต้องไม่ลืมพวกเลขบ้านเลขรถด้วยนะมีโอกาสจะส่งส่งโชคให้ท่านด้วยสำหรับเลขบ้านเลขรถเพราะอะไร เพราะว่าดาวศุกร์คือดาวพันธุครับ ดาวเจ้าเรือนพันธุมันเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับ หลักทรัพย์ยวดยานพาหนะ หรือคนในครอบครัว นะมีบุตรมีหลานนะมีบุตรมีหลานก็ให้บุตรหลานเลือกให้อะไรเงี้ยเสี่ยงแบบเล็กๆน้อยๆสนุกสนุกเข้าใจไหมเออไม่ใช่ว่าจริงจังนะไม่ไม่ไม่ใช่ให้เด็กเอาเลือกเลขมาแล้ววิ่งหูดับตับไหม้เลยไม่ใช่นะ หมายถึงว่าเออสักชุดหนึ่งนะสักชุดหนึ่งให้ให้ลูกหลานให้เด็กหรืออะไรเงี้ยเลือกให้นะแล้วเราก็อาจจะมี อีกชุดหนึ่งของเราที่เราชอบเราอะไรเป็นลักษณะนั้นแล้วก็เลขบ้านเลขรถเนี่ยมีโอกาส นะแล้วที่ว่าปุตตะให้โชคเพราะอะไรปุตตะเนี่ยก็คือแปลว่าบุตรบริวารเนี่ยเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ มาอยู่ในเรือนลาภะไงใช่ไหมและดาวเจ้าเรือนลาภะก็มาถึงตัวดาวเจ้าเรือนพันธุก็มาถึงตัวดาวการเงินก็มาถึงตัวอ้าวครบชาวลัคนาราศีกรกฎนะดวงดีครับนะแต่ช่วงเนี้ยสิ่งที่ท่านอาเตือนไว้มันไม่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภแต่มันเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของความเครียด เครียดโดยไม่มีสาเหตุอันนี้ต้องระวังนะ ขอให้ทุกท่านตัดทิ้งเลย นะ บางทีมันห้ามไม่ได้หรอกอันนี้ผมเข้าใจนะเพราะดวงดาวเนี่ยมันส่งผลต่อความคิดความรู้สึกนึกคิดจิตใจ แต่อันเนี้ยเราเห็นดวงเราเห็นดาวเราก็ต้องเอามาเล่ากล่าวกัน ท่านจะเครียดโดยไม่มีเหตุผลท่านจะเบื่อท่านจะแบบเซ็งท่านจะอะไรทุกอย่างอะในช่วงเนี้ย นะตั้งแต่ต้นเดือนเลยดีกว่า นะครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยชาวลัคนาราศีกรกฎนะ รวมทั้งลัคนาราศีมังกรด้วย เนี่ยเพราะว่าดาวศุกร์กับดาวเสาร์เขาเล็งกันไง นะศุกร์เสาร์เป็นเสี้ยศัตรูศุกร์คือความสุนทรีศุกร์คือโรแมนติกดาวศุกร์ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับความสวยงามสว่างไสวดาวเสาร์มันดาวเครียด เล็งกันมันส่งผลก็เรียกว่ากลืนกันเอานิสัยสองนิสัยเนี่ยมากลืนกันมันเข้ากันไม่ได้ ถูกไหม ฉะนั้น เวลาที่ท่านนึกถึงความสุข บางทีมันก็ยิ่งทุกข์มันก็แปลกเนี่ยอิทธิพลของดาวศุกร์กับดาวเสาร์ นะ แล้ว บางทีมันก็เบื่อเบื่ออยากอยาก ตื่นมาก็เซ็งเลย นะเป็นไหมเป็นกันไหม ตื่นมาก็เซ็งละตื่นมาก็โอ้อะไรวะ อะไรที่ง่ายๆบางคนชีวิตไม่มีอะไรเลยนะไม่มีเรื่องเดือดร้อนอะไรเลยแต่ทุกข์ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ อิทธิพลของดาวศุกร์กับดาวเสาร์แล้วที่สำคัญครับดาวพระเกตซึ่งเป็นดาวจิตใต้สำนึกดาวแบบวิญญาณความรู้สึกลึกๆในจิตใจเนี่ย มันมากระตุ้นดาวเสาร์ด้วย ดาวเกตเนี่ยเหมือนตัวบวกตัวคูณ ตอนเนี้ยเขาไปคูณกับดาวเสาร์ เขาไปบวกดาวเสาร์ทำให้ดาวเสาร์เนี่ยซึ่งหมายความว่าความอึดอัดความอดทนความโทษทุกข์ อดกั้นต่างๆเนี่ย มันเป็นไง มันทวีคูณขึ้น มันเพิ่มมากขึ้นแล้วมันเพิ่มแบบไม่รู้สาเหตุและดาวเกตมันก็เป็นดาววิญญาณจิตใจ สำหรับบางคนอาจจะมองไปถึงแบบเรื่องของแบบเฮ้ยมีวิญญาณเข้ามาอะไร มันไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะ มันอยู่ที่จิตใต้สำนึกของท่านเอง นะคือถ้าตัวเราไม่เกี่ยว ตัวเราไม่เอาตัวเราไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่มองไม่เห็น ตัวเราไม่เอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับ เรื่อง ผีสางวิญญาณอะไรพวกนี้มันก็จะไม่เป็นมันก็จะเป็นเรื่องของความเครียดปกติ เป็นเรื่องของความเครียดโดยไม่ทราบสาเหตุซึ่งตรงนี้ต้องระวังให้ดี นะมันอาการจิตตกอาการเริ่มต้นของโรคซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ลัคนาราศีกรกฎต้องระวังนะมันจะเป็นช่วงนี้แหละเดี๋ยวมันจะผ่านไป นะ เตือนไว้เพื่อให้รู้ ให้รู้ว่าเอ้ยมันก็มันก็ไม่ต้องไปถามสาเหตุ นะสาเหตุหนึ่งมันมาจากอิทธิพลของดวงดาว นะฉะนั้นถ้าเกิดรู้สึกว่าเบื่อเศร้าเหงาอะไรก็ หาวิธีแก้ ตาม เรียกว่าจริตของนั่น บางคนอ่ะเข้าวัดไหว้พระสวดมนต์ทำบุญบางคนไปเที่ยว ไปทำพักผ่อนหย่อนใจ นะหรือบางคนชอบชนกับปัญหาอ่ะทุกข์ใช่ไหมกูนั่งแก้ไขเลย ทุกข์เพราะอะไรอะไรเงี้ยอ่าใช้เขาเรียกว่าธรรมะเข้ามาสอนนะคำว่าธรรมะไม่ใช่หมายความว่าจะต้องสวดมนต์ไหว้พระอย่างเดียวธรรมะหมายถึงการ อยู่กับมันอะนะอยู่กับมัน คิดวิเคราะห์ก็เรียกว่าอิเขาเรียก อริยสัจสี่นะทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เมื่อทุกข์แล้วเราก็ต้องสาหาสาเหตุนะ แล้วก็หาหนทางดับทุกข์น่าเป็นลักษณะนั้นบางคนก็ต้องอยู่กับเรื่องของอ่ะทุกข์ใช่ไหมหาดิมันทุกข์เพราะอะไรอย่างนั้นทำไมทำอะไรให้มันจัดดีแล้วแต่ความสะดวก นะครับฉะนั้นตรงนี้ก็ฝากไว้ว่า ก็เป็นห่วงลัคนาราศีกรกฎอ่ะกลัวว่าเนี่ยบางทีเฮ้ยอยู่ๆทำไมมัน มัน มันเบื่อมันเซ็งมันเศร้าแบบไม่มีสาเหตุก็เป็นประมาณนี้เพราะเป็นห่วงเพราะบางคนอาจจะเขาเรียกว่า มีอาการถึงขั้นแบบ การเริ่มต้นการเป็นโรคซึมเศร้าได้เข้าใจไหม ฉะนั้นก็ให้รู้ตรงนี้ไว้จะได้แบบ พอเรารู้ว่ามีอาการนี้ปุ๊บเราจะได้ ไปหาอย่างอื่นทำให้มันให้มันลืมนะอย่าไปอย่าไปแบบจมอยู่กับความทุกข์ตรงนั้น ประมาณนี้เนี่ยยิ่งกว่าโชคลาภอีกสิ่งที่ดูให้ <laughs> อันนี้มันต้องเตือนมากกว่าส่วนโชคลาภมันดูดีอยู่แล้วนะโชคลาภเรื่องการงานเรื่องโอกาสอะไรเนี่ยดูดีอยู่แล้วลัคนาราศีกรกฎนะเป็นห่วงเรื่องความคิดจิตใจแค่นั้นเองนะครับยังไงขอให้ประสบผลสำเร็จและโชคดีทุกท่านสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะครับโชคลาภเงินทองการงานดูดีเลยครับนะดูดีเลยครับนะแล้วก็แต่ถ้าเกิดวันที่สิบหกเนี่ยเจอเรียกว่ารางวัลใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะหายซึมเศร้าได้ <laughs> นะก็ขอให้ประสบผลสำเร็จและโชคดีทุกท่านนะครับยังไงก็ สุขภาพก็สำคัญนะรักษาสุขภาพด้วยยังไงก็เข้าไปเลือกผลิตภัณฑ์ขาวละออได้ตามช่องทางออนไลน์ต่างๆที่นำเสนอไปนะครับนอกจากอิมมูนีท็อป สองพัน และอาริเซีย ห้าพัน แล้วก็ยังมีสมุนไพรตัวอื่นด้วยนะครับลองเข้าไปเลือกในเว็บไซต์ในเลือกใน ช่องทางต่างๆของทางขาวละออได้นะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามนะครับขอให้ประสบผลสำเร็จขอให้โชคดีแล้วก็ขอให้ไม่ทุกข์นะครับเราเห็นดวงดาวเราก็ว่าไปตามนั้นแต่ก็ไม่อยากให้มันเกิดกับท่านขอให้ โชคดีทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ